สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแคทมี่ channel ค่ะ เติมน้ำมันรถก่อน โอ้หาขวมันนี่ นะคะนะคะนะคะ เรากำลังจะไปหานิรุยกันนะคะ วันนี้เราจะไปเยี่ยมนิรุยอีกแล้ว นัดกันไว้กับอีเจปรเมศ กับอันสร้างแต่งหนาใหญ่ คุณแม่ปรเมศกับคุณแม่จูลี่ คุณแม่จูน มาดามจูน มาดามจูนนัดกันสิไปสุมหัวกันอยู่อัน ห้องพักนิลุยอยู่โรงพยาบาลยโสธรนะคะเขาสิไปถล่มยโสธรบ้านเองวาซานตอนนี้ต่อจอดเติมน้ำมันรถอยู่นะคะ ความทั้งเดียวอันเอาผลิตภัณฑ์ใหม่ไปนำเสนอนำ เอาหมูฝอยไปฝากกัน นิลุยน้ำเสด็จมันต้องกินกับอัน ข้าวต้มยำมื้อเช้า มีหมูฝอย
เท่าไหร่ค่ะ
300ค่ะ ดีเซล เติมน้ำมันทีละ300พัวได้อีกแล้ว มึงเติมน้ำมันน่ะ ไม่คิดที่จะไปที่อื่นเลยใช่ไหม ไม่คิดที่จะเติมเผื่อเลยใช่ไหมเผื่อเกิดอุบัติเหตุอะไรบอจ้า เติมทีละ300จ้า มื้ออื่นก็เติมใหม่ ตอนนี้ต่อเติมน้ำมันรถอยู่นะคะ ว่าเอาต้องเอาบัตรดอก จะเติมอยู่ปั๊มที่พีทีพนมไพรนี่แหละ คือเขาแต่งชุดนี้เพราะว่าเขาก็มาตาเหตุ ค่ะ เขาก็ออกเหตุมากก็เลยไปเลยขี้คร้านอาบน้ำ ออกเหตุมาแล้วก็ไปส่งน้ำพริกกากหมูขึ้นรถ
เดี๋ยวได้ค่ะแป๊บนึง
ไปลงโกดังอยู่กรุงเทพ 2,000 กระปุกไปแล้วนะคะ ใครจะสั่งเข้ามาได้เลยรัวๆนะคะ 2,000 กระปุกไปหอดโกดังร้อยเอ็ดกรุงเทพแล้วเรียบร้อยนะคะพร้อมจัดส่งทั่วประเทศแน่นอนนะจ๊ะนะจ๊ะผู้ใดสนใจสั่งกันเข้ามาได้เด้อพี่น้องกระปุกละ80 บาทน้ำพริกกากหมูกระปุกละ80 บาท เป็นเซต กระปุกละ80 บาทพี่น้อง180 กรัม รับเป็นเซต4กระปุก365 บาท พร้อมจัดส่งค่ะ ผู้ใดสั่งกระปุกหนึ่งค่าส่ง50 บาท สั่ง2กระปุกค่าส่ง50 บาท สั่ง3กระปุก4กระปุกค่าส่ง60 บาทนะคะ เอาเป็นเซตคุ้มกว่าเด้อพี่น้องเด้อรับรองเจ้า กินเบิร์ดแท้ๆแน่นอนบ่ต้องย่านกินบ่เบิดนะคะ โอเคเราออกรถกันเลยค่ะ เรากำลังจะไปยโสธร 29 กิโลเมตร หญิงตัวคนเดียวเดินทางเปลี่ยวจากเมืองร้อยเกิน ไปอีกแล้วผู้เดียวอีกแล้ว วู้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  ถึงยโสธรแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะลงรถ จอดรถอยู่พี่น้อง จอดรถข้างถนนอีกเหมือนเดิมเมียนเดิมเจ้า แล้วก็ถึงโรงพยาบาลแล้วนะคะนี่โรงพยาบาลนะจ๊ะนะจ๊ะ โอ้ยแต่คิ้วกินขาข่อย เตรียมตัวลงรถกันเลยนะคะพี่น้องค่ะ นะคะเดี๋ยวเอาของแล้วลงรถไปหานิลุยกันเลยจ้าหอดแล้วหอดแล้ว บรรยากาศสองฝั่งทาง เอาของก่อนจ้า เปิดรถเอาของก่อน พี่น้องเอ้ยอุญุอัญญะอยู่ <laughs> สาวอุญุอัญญะ เดินผ่านป้ายหน้าโรงพยาบาลคือเก่าคือเดิมจ้ะพี่น้องจ้า เซิร์ฟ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 หญิงตัวคนเดียวอีกแล้วกู ไปเลยจ้าพ่อไปเลยไปเลยจ้า เห็นว่าก็เขียนไว้ทางคนย่างว่าสัน ห้วยมะยางนี่บ่ได้เด้ ทางคนเดิน ควายเดินไม่ได้นะจ๊ะ คนยางได้ยางเดียวจ้า สวยๆยั่วๆ ปวด OPD ก็เงียบเหงาเหมือนเดิมเพราะว่ามันดึกแล้ว หมองเก่าหมองเดินทะลุทะลุมานะคะ เฮาลัดไหมพี่น้องเฮาเด็กศิลป์ เฮายางลัดได้เด้เฮาสวย เสาเหลียงเหมือนเดิมจำได้ไหมเสาเหลียงเสาเหลียง สาธุสาธุ เราจะขึ้นชั้น 4นะคะ นี่เรากำลังรอขึ้นลิฟต์นะคะ ลิฟต์มันก็สิเป็นแบบว่าน่ารักแน่มันก็สิดังเสียงดังกึ่นๆได้จักหน่อย มันจะแตกต่างกับโรงพยาบาลเอกชน <laughs> กับอันที่เคยไปเฝ้าแม่เทพนะพี่น้องเนาะชั้นไหนคะ
ชั้น 4ค่ะ
ชั้น 4ค่ะชั้น 3นะคะ ออกจากลิฟต์มาแล้วพี่น้อง ออกลิฟต์มาแล้วนะคะ ยาค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อีมาดามจูนกำลังมา สวัสดีค่ะ
โอ้พนักกันมาซื้อเมื่อไหร่สด
เมียน
โอ้ยเรื่องเฮ็ดสิ
คัก
มาขายมาไหลมาไหลสด
นั่นเจ้าคือบ่เฮ็ดแม่มี
เฮ็ดสิ
เอามาแล้วเนาะ เฮ็ดหยังนี่แม่ใหญ่หญิงเจ้าเฮ็ดหยัง
เฮ็ดเรียนโปรยท่านนั่นไปซอยงาน
ข่อยอันขี้ข้าเฮ็ดแบบนี้ข่อยเฮ็ดใส่กระดาษเงินได้บ่
คนผู้งามมันสิเฮ็ดขี้ลายปานนั้น
มาเขาขี่ข้านบ่เฮ็ดเป็นดอกมัดอันนี้
เออ
อีห้าแค่นี้ใส่กระดาษกระดาษแห้งสิข้านมาเฮาอีก
ว่าเป็นการละเพือก
เอาทำเอาไปเสียเลยอีห้ามึง
เออกระเพือกสิเอาใส่หยัง
ท่านเลยดิ
เอาใส่อันกระดาษห่อของขวัญมาได้ติ เออ แล้วบนในข้านคือหมานี่ข่อยนั่น
เอามาเอามาซอย
คนนะพี่น้องเอ้ยอุจุอีจีอยู่น่ารัก
ขนมานำ
ใส่ละหลายพ่อมีพ่อแล้วว่าเรียกว่าเด็กกินของนะก็เลยยุ่มใส่
ยุ้มใส่ยุ้มใส่
ที่เรียกตั้งแต่ย่างอยู่ได้หวานกับยุ่มใส่ไปเรื่อย
บ่ดอกของมีผมด้วยได้หน่อยได้ระบาทหนึ่งนะ
จ้างมันก็บ่เอาอันเบิ่งหันบ่ว่า3 นาทีแกบ่โดน
เอา บ่หีดหรอ
ตอนนี้กำลังทำเหรียญโปรยทาน
โอ้ที่เฮ็ดจังซี่
ไปถ้าเอาบุญบานแพร่ผ้าด้วยพี่น้อง อันบ้านหินเหล็กไฟนี่วัตบานแพร่ผ้าเอาบุญนี่เตรียมตัวโลดคอยว่า เตรียมตัวห่อเตรียมตัวม้วนโลดนึงวะ
นี่เจ๊หญิงว่าเห็น
จะบ่ดึงออกมันบ่เป็นดอกเด้
ไปแล้วเนาะว่า
ไป
เขาว่าออกเขาบุญมืออื่นมือหื้อนี่หนู
เออ
อ๋อเดี๋ยวผาใหม่เด้ล่ะเขาเขายานี่มันเศร้าแล้วเขาก็ไปติล่ะ
เขาเขาย้ายมันสั่งเขาเปลี่ยนสูตร
โอ้ยก็จะเก่งนะอีแฮไปรับเสียมาอีกบ่บันอยู่อีก2 เดือนบันนี้อีปอบมึง เฮ้ปาร์ตี้พี่น้อง มากันนั่งอยู่
ไม่เอาไม่สวย
นี่เลย
โอ้ใส่สอง
เอากันที่เฮ็ดอันนี้ไปโปรยท่านอัน งานบวชอัน หน้าบ่ฮึเขาเอิ้นหน้าบ่ฮึหน้าไส้ หน้าไส้เป็นน้องไส้หล่ะน้องไส้คนเล็กสุด เป็นองค์ชายเล็กของคุณย่าเทพพระมารดาของคุณแพ้วพราวนะคะ <coughs> นี่แล้วสิบวชพี่น้องกับว่ากันเฮ็ดนี่ เหรียญโปรยทาน แล้วก็จับจุ่มใส่กันนะคะ เพราะว่าเราพับดอกแบบเข้าไม่เป็น แล้วก็หนังยางหัด
จุ่มใส่ทีละประมาณ 5 เหรียญเลยนะคะ ตกถึงหัวอาจจะ
แล้วก็ตีออกจังสิพี่น้อง
นี่ลูก ผ้าไป
เพราะว่าเฮาอัน มันโดนนั่นคันพับแบบบ้านเมี่ยงเขาเห็นนั่นอันนั้นเขาเอิ้นซุ่มบ่มีเวียกเฮ็ด <laughs> อันพับแบบงามๆนั่นอันนี้เขาเอิ้นซุ่มมีเวียกเฮ็ดเขาเฮ็ดจังซี่มันยังแล้วไว้ เห็นว่าผู้เฒ่านำบ้านบ่มีเวียกเฮ็ด <coughs> พับริบบินเฮ็ดส่วนสิได้แต่ละดอกโดน
มองตากล้องไว้
ข่อยก็สิหัวแล้วมันก็สิซ่อนได้บัดนี้
ตอนนี้ขอตั้งกล้องใส่จะว่าขอตั้งกล้องยุกกกขาไม่เย้าพี่น้อง ห้ามหัวนะไม่งั้นกล้องจะสั่นนะยาย นี่จับจีบมันเข่านี่พี่น้องยุ่มมันเข้าเอาสองสีผสมกันสีเดียวมันตัดกันเป็นยุ่มมันเข่าแล้วก็หนังยางหัดจบ
ขาวเนี่ย
ผู้ใดขาว
พี่ยุ้ย
เอาเจ้าอย่าขาวบอกกับมานอนขึ้นมาตั้งแต่ใจ3 เดือน ไม่ได้ตากแดด
แต่ไปทางคอนอยู่บนก็บอกว่าหมอรอ
อย่าสิว่าตอนผ้าเมียเทปไปหนูก็ยังซักกับหมออยู่ให้ขึ้นเครื่องก่อนเอ้ยใครว่า อีแม่ก็รอดเห็ดขู่ดูท่านน่ะกูอีห่านี่ละมักหมอ
ผู้นั่นดีบันนี้
ฮะ ฮะ
ผู้ตากล้อง
โอ้ย อันนี้เบาเรื่องอดีตก่อนเบาเรื่องหมอตอนขึ้นเครื่องหันนะ มันที่นี่ลงเครื่องเร็วๆกับข้ามอยากกับอีแม่อยู่กันเลยบ่ได้ขอเบอร์เพิ่นก็เลยปล่อยเพิ่นไปเลยเพิ่นก็เลยสตาร์ทชีวิตเพิ่นยังไปต่อได้อยู่
จังใดก็ได้ดอกแคทเอ้ยแคทงามอยู่แล้ว
ว่าจื้อบอกไข่แตก
นั่นนั่นนั่นไข่แตกก็ใส่ไข่แตกอยู่ไหนนะ ไข่แตกอยู่ ขอนแก่นจ้า ไม่ใช่จุนสงสัยไข่แตกคืออีหยัง
อยู่ขอนแก่นจ้าถือต่อ
เอาคือเก่งเถอะ ไอจอน
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ไอจอนนะคะ
ไอจอนนี่เราอยู่เมืองนอกกันบ่เป็นผัวเจ้ากันบ่
โอ้ยเป็นบ้า
เห็นอยู่บนเห็นว่าไอ้จอนนี่มือแบบ
เออจอนนี่มือปราบ
จัดนี่ยโซนี่
พี่สิว่าคักแต่ต่อม
เก่งกว่าขี้ตัว
เก่งเก่งห้อง3นะมาตี เขาพักกันตัวไม่ยิงจุนพี่น้องเอ้ยมาโลด
เขาแบบพิษไฟเนาะ
ตึก3ชั้น4ห้องหมายเลข3มาจัน มียจูนไปเบิ่งนะว่ามีไผจะคุณใครตะกับบ่บ้างจบไปนะหันพี่น้อง
จะสิลูกโพขึ้นมาได้เนาะ
แล้วจริงๆเราซองตรงนี้
ตอนนี้เรากำลังจะไปซื้อแนวกินมากินนะคะ เฮ้าพับ เหรียญปุ๋ยท่านแล้วเร็ว เฮ้าสิไปก็มาดามจูนเดินทางไปกว่า200ลี้
สวัสดีค่ะ
คืออุ้ยแม่เขาอยากได้เสียตัวนี้
สวัสดีค่ะ
เอ้ย มาหัวขวดนมกูสร้างซูมินม
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ของแคทมี่นะจ๊ะ
สวัสดีทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเราไปซื้อกับข้าวกันมาสู่หมูกินนะคะ เขามีเหรอเป็นบอแม่ ข้าวเหนียวมีเหรอบ่
พ่อสิเดี๋ยวมากินข้าวกันนะครับพี่น้องไปหาซื้อแนวมากินข้าวเหนียวน้ำบอ
มากินกับโกน
เดี๋ยวจำแจ
ข้าวสวยมีบ่
โกนแมงดา
ข้าวเจ้ากินน้ำมันน้ำพริกกากหมูเนี่ยนะเลิศเลิศไป
ตำพ่อไปซื้อกับเขาเขาแต่ละตอน
นี่ดีไปสองคนกันเลยดอก
แล้วมาแต่งข่อยจะบุ่นไหว
อย่ามาแต่งอย่ามาแต่ง
มีรูมีอยู่บอบอ
เข้ามาแล้วลิฟต์ผีสิง
นี่ผีสิงสองตัวนี้เลย
ยายจะบึง แบบว่าเขาเคยอยู่แต่โรงพยาบาลเอกชนไหมยาย แบบเก๋เนาะคันไฟดับคือเพลงแม่
กูห้องไปแล้ว
มันบ่มีแอร์ได้เลยนี่ มาชั้นไหนนี่ชั้น3เชิญค่ะ
โอ้ยเข้ามามันมาเองดอก
สองสาวเราเรื่องพี่น้องค่ะ
นัดกันตั้งหมู่บ้านเด้อพี่น้อง
นัดกันไปทางไหนละบาดแม่ นี่บ่ อู้
มืดเด้อพี่น้องเด้อ นัดกันตั้งหมู่บ้านนี่เอา ดีๆครับเรา
เอาในห้าขวดนี่ดิ
เออ
นี่ดิ
ใส่
โอ้ยนี่ดิ
นั่นบอก
เออ ห้องดับจิตรถเขากระจอดอยู่นี่มันมีประตูทางนี้เห็นไหม
มันมีประตูอยู่ทางนี้ ยายคิงเหรอพาฉันมา
ฉันคุ้นเคยมาสั่นห้องนี้
ยาก
ตู้เย็นแบบหลายเป็นซองเป็นซอง
ใจจริงเขาก็ไปอย่างมากดอกพี่น้องเอ้ยโรงพยาบาลนี้เอา
เจ้าคือพาประมาณจังสี่
ลาบเป็ดน้ำตกหมูลาบไก่
ลาบเป็ดลาบไก่น้ำตกหมู
จ้ะ น้ำตกหมูลาบเป็ด30อันนี้20ลูก
โอ้ยลาบเป็ด
จ้า30
ลาบเป็ดนะครับพี่น้อง
มั่นใจว่ากินได้
กินได้
เออ
อันนี้หมูย่างน้อย
ลาบ อันนี้ยังครับ
ลาบเป็ดมัน
โอ้
ลาบไก่อันนั้นต้มไก่
มีเจียวมีคนเว้ย
นี่นะคะพี่น้องโรงพยาบาลอาคารเฉลิมพระเกียรติห้องอยู่ฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลยโสธร ถนนแจ้งสนิทสิทธิ์ สิเอ่ย แต่นั้นทางไปอุบลค่ะ
เขาสวยเอาอยู่ปะแค่
ข่อยบ่กินข้าวสวยเอาไปข้าเจ้า
นี่ดิ
มันมีอยู่ถุงเดียวว่าสันข้าเจ้าว่า ฉ่ำมากค่ะ แต่ว่าเขาเลือกไปแล้วเอาหน่วยสมๆนะแม่เขาว่า
กินกับข้าวเหนียวบ่
เดินเดินเดินจำหูออกเลยบ่ล่ะแม่มาหัน
โอ้ยกะสิได้หมดตัว
บ่หูเขาอ่อนกว่ามันน่ะแม่
เออ
บ่มันหูใหญ่กว่านี้อยู่ โอ้ โอ้80 บาทเท่ากระปุกกากหมูล้วนๆนะพี่น้องเห็นปะคะ แคบหมูร่วนๆนะคะ80 บาททับกระปุกโปรโมชั่น4กระปุก365 บาทพร้อมจัดส่งนะคะอันนี้เขามากินข้าวยั่วยี่บาท เอาตำแบบใดวะตีตำแบบโคกตำแบบสาวเซเว่น
แม่น
ตำแบบสาวนันซื้อวะตี
เกือบบ่ได้กินข้าวเด้อพี่น้องเกือบตาย
เกือบตายแม่ยายจูนกับบ่จุงเอามือกูได้สู่อีแคทไปสั่นคันแม่นกูตายก็สิโปะอยู่กลางถนนแม่ยายจูนยืนเบิ่งมันนี่ <laughs> ที่ดังปุดีเนาะ
เดี๋ยวนะพี่แคทเอาพี่จูนกันที่ว่า
ได้ยินแต่เสียงอีแคทว่าซั่นฉันคนนี้ไปเห็นตาตารถ
บ่ได้ว่าเอาแล้ว อุ้ย พี่น้อง น้ำพริกกากหมูบาแคทมี่
กินเบิ่งบ่เผ็ดอย่าเฮ็ด
บังไฟล้าน กากหมูอเวจีว่าซะโอ้กูกินลงไปกูสิบ่อเวจีบ่
<laughs> สำหรับคนที่สมควรลงนรกเท่านั้น
เอา
<laughs> ยังอะไรอยู่กัน
คือบ่ไลฟ์สดอ่ะ
เจ้าบ่อยู่นำหมู่จักสาดเจ้าอย่าว่าเจ้าคนเบิดมือ
พี่น้องเจ้าเคยเห็นกระเทยตายบ่
ขี่ไก่หน้าบ้านที่แพ้วบ่ายสองบ่เห็นเจ้า
กระเทยเฒ่าตาย
บ่มีจักคน ถือผัวมึงตัวอะไรเพ่นมึงอ่ะ มึงถือผัวตัวแล้ว อย่าหัดบ่ดีอย่าไปตัวเมีย
ไปอดหลับอดนอนมาใส่บ่พี่น้อง
อย่าไปตัวเมียหมู่เว้าแล้วเว้าเรื่องอื่นกบเกลื่อน
แม่จะขับรถบ่แม่
จ้า
คุณแม่คิงขับรถนะคะ
คนแค่เบิดมือเอ้
ขับรถค่ะ
อ๋อเขาถ่าย
ยเขา
ผู้
คลิปอยู่
ตัวมึงแล้ว
บ่ขับบ่เมีย
เขาตัวมึงแล้วเขาตัวมึงแล้วกูขี่รถไก่บ่ายโมงบ่เห็นมีไผจักคน
ตายแล้วเรียบร้อย
ถ่ายคลิปอยู่
อืม โอ้
ตอนนี้เราก็กำลังจะเมือแล้วนะคะเฮา
เนี่ย
จ้า
พับเหรียญ อันบ่เป็นเหรียญอันนั้นเหรียญโปรยทานนะแม่บ่เป็นกระพึก
Already finish already.
เหรียญโปรยทานค่ะงาน
No.
เหรียญโปรยทานงานบวชงานบุญนะค
บุญค่ะ
No
ะ
movie
เดี๋ยวเวลาประมาณ 4 ทุ่มครึ่งนะพี่น้อง
in TV.
4 ทุ่มครึ่งกำลังสิเมื่อบานแยกย้ายแยกย้ายมื้ออื่นมาใหม่ค่ะ
No
จ้า
มาดามจูนกับเมียเมียจักเฮ็ดหยังมาบูขี้ขานนี่ก็ได้
หัวทองอีกแล้ว
อาทิตย์เป็นอาทิตย์
อาทิตย์ละเท่าไหร่แม่อาทิตย์ละแสน
บ่
หาให้นำเนี่ย จะนอนแล้วยังลุย จะนอนแล้วจะพักกันกลับเลยได้พี่น้อง
จะนอนแล้วค่ะ
จะพักกันโผดนั่งแล้วตอนนี้สิ5 ทุ่มแล้วบ่แม่
จ้า
จะ5 ทุ่มแล้วนะคะคนไข้ควรนอนนะคะเพราะว่าเราไม่กลับมันเลยไม่นอนนี่แหละเราควรกลับได้แล้วนะแม่ <laughs> เขาจะได้ปูเสือนอนนะคะโอเคนะพี่น้องเดี๋ยวมื้ออื่นมาใหม่จ้าเจอกันหม่องเก่าหม่องเดิมนะคะโอเคบ๊ายบายนอนหลับฝันดีจุ๊บจุ๊บจับจับจุ๊บจุ๊บ